แซ่บๆจวดๆครับยามเย็นๆยามค่ำๆเด้อครับ แต่กินเข้าไปคำเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเผ็ดนะครับ หมูยอ ไส้กรอก จุงกาแมวบางโปนเรื่องเฮียนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับบรรยากาศสวยๆนะครับโอ้ทุกคนลมพัดวอยๆนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับโอ้ ทุกคน เนี่ยดูลมพัดวอยๆโอ้ยบรรยากาศนะครับสวยงามดูครับถนนหนทาง โอ้ทุกคนนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมา พาทุกคนมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพนะครับโอ้ยยิ่งช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยอากาศเย็นๆโอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยครับ เป็นตาแบบโอ้ย เห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็คิดถึงบรรยากาศบ้านเรานะครับเพราะบ้านเราเนี่ยทุ่มสองทุ่มนี่เงียบกริบนะครับคนเข้านอนกันหมดแล้วโดยเฉพาะหน้าหนาวบางคนเนี่ยโอ้โหอาทิตย์หนึ่งยังไม่อาบน้ำ <laughs> แต่กรุงเทพไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็ ถึงแม้ว่าอากาศมันจะหนาวแต่มันก็ประมาณอยู่ที่ 18-19 องศามันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะก็ยังพออาบน้ำได้นะครับส่วนผมก็อาบบ้างไม่อาบบ้าง <laughs> โอเคครับวันนี้เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมากินของแซ่บของนัวนะครับนะ โอเคนะครับเตรียมพื้นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมกินอะไรดี ยำนะครับเป็นยำวุ้นเส้นกับยำ มาม่านะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ ทุกคนมาแซ่บๆนัวๆอีกแล้วนะครับทุกคน คลุกเคล้ากันก่อนนะครับทุกคนเปิดนะครับเปิด โอเคนะครับแล้วใส่ หอมหัวใหญ่แล้วก็ผักชี ฝรั่งไปนะครับโอ้ทุกคนโอเคเสร็จแล้วเราก็ มี มะนาวแช่อิ่มด้วยนะครับ มะนาวแช่อิ่มนะครับเดี๋ยวกินกับ มะนาวแช่อิ่มนะครับว้าวมะนาวแช่อิ่มนะโอ้ จุงกา <laughs> แมวบองโปนเรื่องเงี้ยก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับนะวันนี้นะครับก็อยู่กับบรรยากาศสวยๆนะครับบนชั้น5นะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมากินยำ เรียกว่า ยำมาม่านะครับนะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นยำมาม่าใส่กุ้งใส่หมูยอนะครับเนี่ย โอ้ใส่ไส้กรอกด้วยนะครับโป๊ดนะฮะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นนะครับนะโอ้ เยอะนะครับน่ากินมากนะครับใส่พริกแบบเผ็ดๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวแช่อิ่มนะครับมะนาวแช่อิ่มโอ้ มะนาวแช่อิ่มนะครับไม่เคยกินเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลองกินดูนะครับว่ามะนาวแช่อิ่มจะแซ่บนัวขนาดไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะมีเป็นพริกเกลือนะครับนุ้ยนะโอเคนะครับก่อนที่เราจะกินนะครับก็สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับนะ อยู่ดีมีแหงบ่นะครับ <laughs> ก็ขอให้ทุกคน สุขสบายนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยู่ดีมีแห้งเด้อครับ ส่วนผมก็สบายดีนะครับ แล้วก็ มีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับ ทุกคนนะ โอเคนะครับนะ ก่อนที่เราจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามาชมก็ชมให้จบนะครับ จะขอบคุณมากๆนะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับนะโอเคนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับจวดเลยนะครับ เนี่ยวุ้นเส้นแบบเส้นเหนียวๆเลยนะครับเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยโอ้ นะโอเค มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนตักข้าวตักกามากินด้วยกันได้ครับนะแซ่บๆจวดๆครับยามเย็นๆยามค่ำๆได้ครับ แซ่บมากโอ้ แต่กินเข้าไปคำเดียวนี่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเผ็ดนะครับ หมูยอ ไส้กรอก เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ กินกับยำเนี่ยเข้ากันเลยนะครับ มะนาวแช่อิ่ม มะนาวแช่อิ่มแซ่บมากนะครับ ทุกคนจิ้มพริกเกลือหรือว่าจะกินกับยำเนี่ยโอ้โห แซ่บมาก ก็ถ้าพ่อพี่น้องอยากทานก็ไปหาซื้อได้นะครับ ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ เป็น product ใหม่นะครับนะ ร้านสะดวกซื้อมีขายนะครับ มะนาวแช่อิ่มนะครับแซ่บๆครับ ผมว่ากินกับยำเนี่ยถูกใจใช่เลยนะครับ อร่อยมาก มะนาวแช่อิ่มกินกับยำ <laughs> ใครไม่เคยกินก็ลองดูนะครับแซ่บมากอร่อยนะครับสุดยอด มะนาวแช่อิ่ม เปรี้ยวๆหวานๆ กินกับยำเข้ากัน อร่อยมากครับมะนาวแช่อิ่ม แซ่บๆมาเด้อพี่น้องทุกคนทุกผู้ทุกคน แซ่บๆนะครับมะนาวแช่อิ่ม กินแซ่บกินนัวได้ทั้งเปลือกนะครับโอ้ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนน้ำลายไหลเด้อ แซ่บมาก เรียกว่า ถาดเต้นระบำได้นะครับวันนี้ <laughs> ขยับได้ตลอด อร่อยมากครับยำวุ้นเส้นกับยำมาม่า ใส่รวมกัน ค็อกเทลนะครับอร่อย กินกับมะนาวแช่อิ่มเปิดแซ่บ เขาหั่นเป็นแบบเป็นแว่นๆนะครับแล้ว ก็เอาไปแช่อิ่มนะครับ นี่ทุกคน โอ้นะแซ่บมาก รสชาติ เนื้อสัมผัสอร่อยนะครับ มะนาวแช่อิ่มโอ้ย แบบเปรี้ยวๆหวานๆนะครับ แซ่บหลาย มะนาวแช่อิ่มกินกับยำ นะครับ ต้องใช้ตัวช่วยหน่อย แซ่บมาก คำนี้สำหรับแฟนคลับ ลูกๆหลานๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ แซ่บมาก ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ มากินมาแซ่บมานัวกับผมนะครับโอ้อร่อยมากนะครับ เข้ามาชมแล้วนะครับ ถ้าอดใจไม่ไหวก็ ไปหามาจัด หามากินเลยนะครับนะ สั่ง Delivery นะครับ ก็ได้นะครับ ที่ร้านสะดวกซื้อนะครับนะ มะนาวแช่อิ่มนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับโอ้ แซ่บนัวนะครับ เอามากินยามค่ำๆเนี่ยไปโอ้ย สุดยอดนะครับนะ ช่วงนี้ก็ ใกล้ถึงช่วงเทศกาล ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะกลับบ้านนะครับไปเที่ยว บ้านไปเยี่ยม พ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ ฝากเรื่องของเมาไม่ขับนะครับ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ถ้าเมาก็อย่าขับนะครับนะ ดูแลชีวิตของตัวเองดูแลครอบครัวดีๆนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ดื่มน้ำหน่อยครับ พาทุกคนมากินยำ วุ้นเส้น นะครับ แล้วก็ยำมาม่านะครับแกล้มกับมะนาวแช่อิ่มเปิดสุดยอดนะครับ อิ่มแล้วนะครับ ดื่มน้ำเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อิ่มนะครับ อร่อยมากพ่อแม่พี่น้องทุกคน นะผมไม่ได้โกหกนะพูดเรื่องจริงนะครับ อร่อยมากนะครับมะนาวแช่อิ่มกินกับยำ โอ้ยเข้ากันเข้ากันนะครับเปรี้ยวๆหวานๆนะครับนะวันนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแมวบองโอนเรื่องเนี่ยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ จุงจ้าสวัสดีครับ พบกัน EP หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ ไปพร้อมกับบรรยากาศเย็นๆนะครับ ลมพัดวอยๆนะครับบ๊ายบาย เจอกัน EP หน้าครับชูช